วัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอใครเอ่ย
โอ้โหนาเลด
อุ้ยอ่าอ่าอ่าอยู่ใกล้แล้ว
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กับใครคะ
สาวแคทนะคะสาวแคทกับนัชชาค่ะ
สาวแค่ รัชชาอุ้ยน้องขอคนหนังอะไรเลยทุกคน
มีคนอยากได้แล้วหนึ่ง
ขอล่าสุดขอขอน้องว่าเอากลับด้วยได้ไหม
อ๋อ มีคนบอกว่าปฏิเสธแล้วหนึ่ง
พี่มาร์คปฏิเสธแล้วหนึ่งนะคะ ทุกคนขอแบบพอลง
ขอนัชชา
ใช่ พอลงจากรถปุ๊บขอเลย พี่มาร์คก็บอกไม่ได้
ไม่ได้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 
บอกว่าให้ไปปั้มเอาใหม่
ไปปะ กลัวกลัวจะปั้นน้ำเป็นตัวนะพี่ เขาเขาเรียกอะไรนะ ปั้นน้ำเป็นตัวเลยเนาะ
อืม
มีลูกนั่นดิ
อืม เอาน่ารักจริงๆวันนี้เราจะพาไปไหน
เรื่องธรรมดานะคะ
พาพี่ไปไหน
วันนี้เราก็จะพาพี่นุ่นไปลงมูลไก่นะคะ
อ่าลงมูลไก่อุ๊ย
เออ
อ๋อ
เออ
นั่นไงเจ้าของรถ
เออแป๊บนึงนะคะ
ขอได้ไหมพี่มาร์ค
อ่า
ขอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มีคนหัว
อุ้ยเสียง
ไปลง